คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ภายใต้การบริหารโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุกฤตา รักสุจริต คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรณัฐรวีพงษ์กระพันธ์ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ อาจารย์ ดรสุธิดาเลขาวิจิตร รองคณบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนานักศึกษา อาจารย์ ดรธีรยุทธ์มูเลง รองคณบดีฝ่ายบริหารและวิเทศสัมพันธ์ นายนาซืรี เตะกาแซ ผู้อำนวยการสำนักงานคณบดี และทีมบริหาร ปรัชญา เรียนรู้เพื่อปัญญา เสริมคุณค่าด้วยการสร้างสรรค์ วิสัยทัศน์ องค์กรยุคใหม่ เป็นเลิศเชิงธุรกิจ พัฒนาท้องถิ่นสู่สากล ค่านิยมร่วม โอ ไอ ซี ไอ สร้างโอกาส สร้างนวัตกรรม สร้างชุมชน สู่สากล วัฒนธรรมองค์กร ทีม เอ็ม เอส ทำงานเป็นทีม มีความเสมอภาคในการทำงาน มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรมและความซื่อสัตย์ ประเมิน ตรวจตรา และสร้างแรงจูงใจ ทักษะต่างๆ ปรับให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง จำนวนบุคลากรสายวิชาการ หกสิบเจ็ด คน รองศาสตราจารย์ หก คน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สิบเก้า คน อาจารย์ สี่สิบสอง คน คุณวุฒิ ปริญญาโท สามสิบเก้า คน ปริญญาเอก ยี่สิบแปด คน บุคลากรสายสนับสนุน สิบห้า คน บุคลากรสายสนับสนุนที่ดำรงตำแหน่งระดับชำนาญการจำนวน สาม คน จำนวนหลักสูตรจำแนกตามระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษา ระดับปริญญาตรีจำนวน สิบ หลักสูตร ระดับบัณฑิตศึกษาจำนวน หนึ่ง หลักสูตร หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต ได้แก่ สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีดิจิทัล สาขาวิชาธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรมและการจัดงาน สาขาวิชาการจัดการการค้าชายแดนและโลจิสติกส์ สาขาวิชาการเงิน สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจดิจิทัล หลักสูตรบัญชีบัณฑิต หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตได้แก่ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตได้แก่ สาขาวิชาการจัดการภาครัฐและเอกชน จำนวนนักศึกษาระดับปริญญาตรี สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ระดับบัณฑิตศึกษา สิบสาม คน การมีงานทำของบัณฑิตร้อยละ แปดสิบหกจุดสองหก การจัดสรรงบประมาณรวมทั้งสิ้น สามสิบสองล้านแปดแสนสามหมื่นสองพันสองร้อย บาท โดยเป็นงบประมาณแผ่นดินจำนวน สิบสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท และงบประมาณรายได้จำนวน ยี่สิบล้านสามแสนสามหมื่นหกพันหกร้อย บาท ร้อยละความสำเร็จของตัวชี้วัดโครงการงบประมาณเงินรายได้ เท่ากับร้อยละ เก้าสิบแปดจุดแปดห้า ผลงานโครงการที่โดดเด่นตามประเด็นยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลิต สิบ นวัตกรรมจาก สิบ สาขา ผ่าน The Best Innovation Award คว้ารางวัลชนะเลิศ วาย อาร์ ยู TED Talks และ เค เอ็ม Forum สองพันยี่สิบห้า เปิดหลักสูตรผู้นำฮัจญ์ยุคใหม่ ส่งนักศึกษาค่ายภาษาอังกฤษมาเลเซีย แลกเปลี่ยนอาเซียน และฝึกงานต่างประเทศ พัฒนาอาจารย์สู่ Thailand พี เอส เอฟ จำนวน ยี่สิบเก้า ท่าน ยุทธศาสตร์ที่ สอง การวิจัยและนวัตกรรมเพื่อท้องถิ่น จัดประชุมวิชาการนานาชาติ ยี่สิบเก้า บทความจาก หก ประเทศ ได้รับทุนวิจัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน สิบเก้า โครงการ รวม สามจุดหนึ่งหก ล้านบาท ยุทธศาสตร์ที่ สาม การพัฒนาท้องถิ่นเพื่อความยั่งยืน ศูนย์ธุรกิจชายแดนใต้ เชื่อมเครือข่ายภาครัฐเอกชน พร้อม วาย บี ซี Poll ท่องเที่ยวสร้างสรรค์เบตง พัฒนาต้นแบบ สิบ รายการ อบรม สามร้อย คน พัฒนานักสื่อความหมายท้องถิ่น สามร้อย คน ผลิตสื่อ เก้าสิบ ชิ้น ยุทธศาสตร์ที่ สี่ การพัฒนาเพื่อความมั่นคง นำนักศึกษา ห้าสิบเอ็ด คนลงพื้นที่ สี่ ชุมชน สร้างนวัตกรรม ห้า รายการ และเครือข่ายความร่วมมือ สาม อปท ยุทธศาสตร์ที่ ห้า การพัฒนาระบบบริหารจัดการ พัฒนาระบบ e-service ครบวงจร และแดชบอร์ดวิจัย ส่งบทความตีพิมพ์ ยี่สิบสาม บทความ ในระดับชาติ สิบหก บทความ ระดับนานาชาติ เจ็ด บทความ ผลงานเหล่านี้สะท้อนพลังความร่วมมือที่นำไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นและสังคมอย่างยั่งยืน คณะวิทยาการจัดการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์จังหวัดยะลา ผ่านโครงการวิจัย ยกระดับการตลาดและความร่วมมือของล้งทุเรียน โดยสร้างเครือข่ายร่วมกับมรพยะลา มหาวิทยาลัยฟาตอนี สำนักงานเกษตรและเกษตรกรในพื้นที่ ภายใต้ระบบทำงานแบบบูรณาการ โครงการช่วยยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ การคัดแยก การตลาด และพัฒนาฐานข้อมูลติดตามคุณภาพ ทำให้เกษตรกรมีรายได้มั่นคงขึ้น เกิดระบบซื้อขายโปร่งใส และสร้างความร่วมมือระหว่างรัฐ สถาบันการศึกษา และชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งหมดนี้สะท้อนความมั่นคงเชิงพัฒนาที่นำไปสู่ความสงบและสันติสุขอย่างยั่งยืน อาจารย์ที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ ระดับชาติ และระดับภูมิภาค นักศึกษาที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ ระดับชาติ และระดับภูมิภาค คณะวิทยาการจัดการก้าวไปข้างหน้า พร้อมพัฒนาคน พื้นที่ และอนาคตของเราอย่างยั่งยืน